ถ้าไปดูเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะก็จะเห็นนะคะว่าวันนี้เนี่ยภาคใต้จะฝนตกหนักถึงหนักมากหลายจังหวัดทีเดียวอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะคะเพราะฉะนั้นจุดไหนที่ยังน่าเป็นห่วงไปพูดคุยกับนายไพฑูรย์เก่งการช่างค่ะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองไพฑูรย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็น
สวัสดีครับผม
ค่ะเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยนะปภ.ได้มีการแจ้งเตือน cell broadcast เนี่ย หลายจังหวัดทีเดียวนะในพื้นที่ของภาคใต้เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างหนักเป็นพิเศษจุดไหนบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนนะครับเนื่องจากมรสุม ลมจากตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมหนาวนะครับพัดมาค่อนข้างแรงมากเราจะเห็นว่าเราเริ่มหนาวแล้วในกรุงเทพนะครับอากาศเย็นๆนะครับลมตัวนี้ครับมันก็จะหอบความชื้นไปจากอ่าวไทยนะครับไปปะทะในแนวภาคใต้ตั้งแต่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชยันไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองก็ได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับในเรื่องของการประสานในการเตรียมป้องกันนะครับเมื่อวานเองผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับฝนตกหนักมากนะครับประมาณเกือบสามร้อยมิลลิเมตรในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเมื่อเช้าเนี่ยดูตัวเลขเนี่ยที่พรหมคีรีครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ร้อยกว่ามิลนะครับผมที่ที่พรหมคีรีครับที่สุราษฎร์ก็ท่วมนักที่ชยานะครับที่ท่าชนะนะครับที่พัทลุงเองน้ำตกไพวันหรือในพื้นที่สงขลาเองก็มีความเสี่ยงที่จะนะที่อะไรต่างๆนะครับรวมฝนรายวันเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยมิลลิเมตรเกือบทุกพื้นที่
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับท่านรองไพฑูรย์ฮะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานท่านอยู่นครศรีธรรมราชแล้วทีนี้การบริหารจัดการเป็นยังไงครับเพราะว่าฝนหนักขนาดนี้สี่ร้อยกว่ามิลลิเมตรแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดทีเดียวภาพรวมของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับต้องเรียนนะครับว่าได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานโดยเฉพาะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะเขาก็แจ้งเตือนนะครับสำหรับจังหวัดต่างๆพื้นที่เสี่ยงต่างๆในรายในรายจังหวัดในรายอำเภอนะครับผมแล้วก็ผมเองก็ได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับว่าในส่วนของพื้นที่เสี่ยงต่างๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองท่านเองก็ได้สั่งการนะครับให้ทางปภทางอำเภอทางท้องที่ท้องถิ่นเตรียมการป้องกันนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องของน้ำท่วมดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับเราจะเห็นภาพรถจมน้ำที่ชยานะครับซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลก็คือหมายความว่ารถเนี่ยเขาจอดทิ้งไว้แล้วหาคนขับไม่เจอนะครับจึง ถูกน้ำท่วมนะครับที่ชยานะครับแต่ในที่อื่นๆเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะผอ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดท่านก็ได้ใช้แผนเผชิญเหตุหรือแผนในการเตรียมการในการดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะในจุดสำคัญที่มีความเสี่ยงนะครับก็จะจำเป็นต้องอพยพก็จะต้องอพยพในส่วนของนครศรีธรรมราชเองนะครับก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ครับ
ที่ทางกรมชลประทานนะครับโดยโครงการส่งน้ำสานครศรีธรรมราชเองก็ได้มีการติดตามและแจ้งเตือนในพื้นที่เสี่ยงต่างของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ค่ะคือทราบมาว่าตอนนี้ถ้าฝนทางภาคเหนือก็ลดลงสถานการณ์ก็เริ่มจะคลี่คลายเพราะว่าการระบายน้ำทั้งในส่วนของเขื่อนภูมิพลเขื่อนเจ้าพระยาก็มีการปรับลดอย่างต่อเนื่องเห็นบอกว่าก็ได้มีการขนเครื่องจักรอะไรต่างๆจากพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางลงสู่ภาคใต้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
ครับผมทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมชลประทานหรือกรมที่มีกำลังเครื่องไม้เครื่องมือก็ถอนกำลังในบางจุดนะครับไปช่วยทางภาคใต้เพื่อที่จะเตรียมการนะครับในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเช่นสี่แยกน้ำกระจายเนี่ยทางอบจสงขลาเองก็ได้เตรียมการเครื่องสูบน้ำนะครับในพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นที่สิชลที่ดอนสักที่กาญจนดิษฐ์อะไรต่างๆเนี่ยครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจุมพจน์เนี่ยท่านก็ได้เตรียมการนะครับแล้วก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปดูแลในพื้นที่เสี่ยงต่างๆครับผม
ครับ
ค่ะ
ท่านรองไพฑูรย์ครับตอนนี้มีการประสานบูรณาการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนกรมอุตุบอกไหมครับว่าฝนเนี่ยจะตกไปอีกนานถึงแค่ไหนในพื้นที่ของภาคใต้เอาเอาช่วงนี้ก่อนที่บอกว่าจนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ย ปริมาณฝนจะขนาดนี้และจะตกอีกนานแค่ไหนครับ
ประมาณอีกสักสองสามวันนะครับฝนก็จะเบาลงนะครับแล้วจะไปเริ่มหนักอีกประมาณเกือบสิ้นเดือนอีกทีนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้อาจจะมีบางพื้นที่นะครับที่อาจจะตกสะสมนะครับสองวันสามวันเนี่ยน่าจะประมาณถึง
ครับ ฮะ
ห้าถึงหกร้อยมิลลิเมตรจุดพวกนี้ครับที่ต้องเฝ้าระวังครับน้ำที่จะลงมาอย่างเช่นกรณีที่พรหมคีรีครับน้ำตกจากน้ำตกพรหมโลกหรือบริเวณเทือกเขาหลวงพวกนี้ก็จะลงมาที่บริเวณแถวคลองท่า คลองนอกท่านะครับหรือในเขตสนามบินนครนครศรีธรรมราชเนี่ยครับผมตรงจุดนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมีการ เตือนนะครับเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆที่มีฝนตกหนักอย่างเช่นที่แถวสิชลที่เคยเกิดเป็นประจำหรือในจุดที่ของพัทลุงนะครับที่คลองลำเบ็ดหรืออะไรต่างๆครับทางภาคส่วนต่างๆก็ไปดูแลแล้วก็คาดว่าอีกสัก สองสาม วันนะครับสถานการณ์ก็จะเบาลงนะครับในพื้นที่ครับผม
ค่ะ ทีนี้ถ้าในส่วนของผู้นำชุมชนหรือว่าประชาชนที่อาจจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทางน้ำไหลผ่านเนี่ยนะคะจุดที่จะต้องสังเกตให้มีการเฝ้าระวังเนี่ยต้องไปสังเกตตรงจุดไหนบ้างไหมคะ
ครับตรงนี้เองเนี่ยที่เราทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับทางกรมส่งเสริมการท้องถิ่นเนี่ยก็ได้ร่วมกันนะครับในเรื่องของการเตรียมภาคประชาชนให้พร้อมในจุดสังเกตต่างๆเช่น
ค่ะ
ถ้าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะมีแหล่งข้อมูลจากชลประทานจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือทางพื้นที่ที่มีระบบโทรมาตรในพื้นที่ที่มีเรื่องของ early warning ของกรมทรัพยากรน้ำนะครับหรือในจังหวัดสงขลาเองในตัวอำเภอเมืองหาดใหญ่ก็จะมีสถานีวัดน้ำของกรมชลประทานในคลองภูมินาถดำริอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
หรือในพื้นที่เนี่ยต้องเรียนนะครับว่าในพื้นที่เสี่ยงวันนี้นะครับอย่างเช่นที่แถวชะอวดแถวหัวไทรต่างๆพวกนี้หรือแถวระโนดนะครับก็ควรยกของขึ้นเข้าที่สูงครับโดยเฉพาะเรื่องรถนะครับแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินต่างๆควรที่จะเอาไว้ในจุดที่ปลอดภัยซึ่งตรงนี้ในส่วนของภาคใต้เองเนี่ยพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของแฟลตฟัดหรือพื้นที่น้ำหลากน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับกรณีที่มีฝนตกหนักแบบนี้อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ นำรถหรือทรัพย์สินต่างๆที่มีค่านะครับไว้ที่สูงและที่ที่ปลอดภัยก่อนเพราะว่าถ้าฝนตก สองถึงสามร้อย มิล สองสาม วันต่อเนื่องนะครับมีโอกาสอย่างสูงครับที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือดินโคลนถล่มได้ครับผมทางกรมทรัพยากรธรณีก็แจ้งเตือนอยู่ในระบบออนไลน์อยู่ครับผม
ค่ะคือถ้ามี ค่ะ คือถ้ามีคำเตือนให้อพยพก็ต้องอพยพทันทีนะคะ
เรื่องอพยพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทำความเข้าใจได้ยากมากกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะท่านห่วงทรัพย์สินนะแต่ถ้าไม่อพยพเนี่ยในกรณีที่ยังเกิดเหตุที่ชยาครับผมเวลาจะอพยพแล้วขับรถออกมาเนี่ยวันนี้เราเห็นภาพว่าขับรถออกมาแล้วรถก็จมน้ำนะครับผมเพราะไม่ได้อพยพก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่เสี่ยงของภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณที่ติดริมทะเลแล้วน้ำไหลมาจากเทือกเขาหลวงเทือกเขาเอ่อสันตคคีรีหรือเทือกเขาที่เป็นเอ่อทำให้น้ำไหลหลากมาเนี่ยผมมองว่าเราควรจะเอาทรัพย์สินเข้าอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนในกรณีที่จำเป็นต้องอพยพเนี่ยไม่ควรที่จะขับรถฝ่ากระแสน้ำมานะครับเพราะน้ำไหลเร็วและแรงมากควรจะอยู่ในจุดที่สูงหรือที่ปลอดภัยของตัวบ้านก่อนครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับท่านรองไพฑูรย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านไพฑูรย์เก่งการช่างนะครับรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติอย่างที่บอกไปช่วงวันสองวันนี้ฝนจะตกและปริมาณค่อนข้างจะสูงทีเดียวในหลายๆพื้นที่ของภาคใต้โดยเฉพาะทางนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะคือฝนเนี่ยจะตกกันตั้งแต่บางสะพานเลยนะคะประจวบคีรีขันธ์ไปจนถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ถ้าจุดไหนมีฝนตกตกติดต่อกัน สองถึงสาม วันเนี่ยปริมาณฝนมันค่อนข้างที่จะเยอะสะสมทีเดียว พื้นที่เสี่ยงภัยอะไรต่างๆพี่น้องประชาชนก็ต้องเฝ้าระวัง ถ้าอพยพย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งไม่ควรที่จะขับรถหรือว่าขี่รถฝ่ากระแสน้ำเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ